ประวัติพระเจ้าองค์ตื้อองค์ศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองลาว พระเจ้าองค์ตื้อหรือที่รู้จักกันในนามพระที่ใครๆก็ตั้งใจมากราบให้ได้ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลาว ประดิษฐานณวัดองค์ตื้อมหาวิหารนครหลวงเวียงจันทน์ เรื่องราวการสร้างและปาฏิหาริย์ของพระองค์ตื้อ สะท้อนให้เห็นถึงพระราชศรัทธาอันแรงกล้าของมหากษัตริย์ลาวในอดีต และแสดงถึงความอุตสาหะพร้อมบารมีธรรมที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นที่มาของความเชื่อและความเคารพศรัทธามาจนถึงปัจจุบัน ประวัติความเป็นมาและเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของพระเจ้าองค์ตื้อ ตั้งแต่ช่วงการสร้างไปจนถึงเหตุการณ์เผชิญหน้ากับภัยสงครามครั้งใหญ่ ที่เผยให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งดำรงอยู่เหนือกาลเวลา องค์ประกอบและการตีความพระนามองค์ตื้ออันศักดิ์สิทธิ์ พระนามพระเจ้าองค์ตื้อมีความหมายลึกซึ้งและมีความสัมพันธ์โดยตรงกับปริมาณของมหาชนที่ร่วมกันบริจาคทองสัมฤทธิ์เพื่อใช้ในการหล่อองค์พระ คำว่าตื้อหาได้หมายถึงอาการหยุดนิ่งไม่ แต่ถูกสันนิษฐานว่ามีที่มาจากมาตราวัดน้ำหนักโบราณของอาณาจักรลานช้าง ซึ่งใช้เปรียบเทียบขนาดและความยิ่งใหญ่ของพระพุทธรูปทองหล่อนี้ การตีความตามมาตราวัดน้ำหนักโบราณ ตามบันทึกประวัติศาสตร์และตำนานท้องถิ่น มีการเชื่อมโยงมาตราวัดเหล่านี้กับปริมาณน้ำหนักของโลหะที่ใช้ในการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ซึ่งสะท้อนถึงการทุ่มเทศรัทธาของกษัตริย์และประชาชน การตีความนี้สะท้อนถึงความมหาศาลและความยิ่งใหญ่แห่งบารมีที่สั่งสมขึ้นเพื่อการสร้างพระองค์ตื้อ โดยมีรายละเอียดเชิงปริมาณดังนี้ 12 กิโลกรัมเรียกว่า 10,000 120 กิโลกรัมเรียกว่า 100,000 1,200 กิโลกรัมเรียกว่า 1,000,000 12,000 กิโลกรัมเรียกว่า 1 ตื้อ เป็นการบ่งชี้ถึงปริมาณทองสัมฤทธิ์อันมหาศาล และความตั้งใจที่จะสร้างพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ดังนั้นพระนามองค์ตื้อจึงมิได้สื่อถึงน้ำหนักรวมขององค์พระโดยตรง แต่เป็นสัญลักษณ์เชิงปริมาณที่แสดงถึงขนาดอันใหญ่โตและความยิ่งใหญ่แห่งศรัทธาที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อบรรลุพระราชปณิธานของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ผู้ทรงปรารถนาจะสร้างพระพุทธรูปทองหล่อให้ใหญ่ที่สุด เพื่ออุทิศเป็นพุทธบูชาและเป็นหนทางสู่การบรรลุธรรมในอนาคต พระราชปณิธานและการเผชิญหน้ากับภัยสงคราม การเตรียมการสร้างพระพุทธรูปทองหล่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรื่องราวของการสร้างพระเจ้าองค์ตื้อเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช มหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า พระองค์ทรงตั้งพระราชปณิธานอันแน่วแน่ว่าจะบำเพ็ญเพียรและสะสมบุญบารมีอย่างสูง เพื่อปรารถนาที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงตั้งความเพียรและเสียสละอย่างมากมาย เพื่อรวบรวมทองสัมฤทธิ์และวัสดุต่างๆ เตรียมการหล่อพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในอาณาจักร โดยมีการเตรียมพร้อมทุกอย่างจนได้ฤกษ์อันเป็นมหาฤกษ์มหาชัยเพื่อประกอบพิธีเททอง วิกฤตการณ์และคำขาดจากกองทัพพม่า ขณะที่พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชทรงสละราชกิจทางโลก ทรงนุ่งขาวห่มขาวสมาทานศีลแปด และประทับอยู่ในพระราชพิธีณวัดอินแปงเพื่อเตรียมการเททองหล่อพระ ครานั้นเองก็เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ขึ้นอย่างกระทันหัน กองทัพพม่าซึ่งนำโดยพระมหากษัตริย์ได้ยกทัพมาประชิดถึงประตูเมืองเวียงจันทน์ กองทัพพม่าได้ส่งสารแจ้งคำขาดผ่านทางแม่ทัพทั้งสี่เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อกษัตริย์ลาว ซึ่งมีใจความสำคัญอันเป็นการสั่นคลอนเอกราชและศักดิ์ศรีของอาณาจักรอย่างยิ่งยวดถึงสองข้อคือ ให้พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชยอมเป็นเมืองขึ้นของพม่าโดยไม่มีเงื่อนไข ให้พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชออกมาสู้รบเพื่อตัดสินแพ้ชนะกันในสงคราม การแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อท้าทาย นอกจากคำขาดทางการเมืองแล้ว แม่ทัพพม่าผู้ซึ่งมีชื่อเสียงด้านฤทธิเดชและคาถาอาคม ยังได้แสดงอภินิหารเพื่อข่มขวัญและพิสูจน์ถึงอำนาจเหนือกว่า โดยได้ใช้มือเปล่าจับเบ้าหลอมทองแดงที่กำลังร้อนแดงจัด ซึ่งเตรียมไว้สำหรับพิธีหล่อพระ โดยที่ผิวหนังของเขาไม่ได้รับความร้อนหรือบาดเจ็บใดๆเลยแม้แต่น้อย เมื่อพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชทรงทอดพระเนตรเห็นการแสดงอิทธิฤทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวนี้ ก็ทรงเกิดความหวาดหวั่นและตกพระทัยเป็นอย่างมาก เนื่องจากพิธีสำคัญที่ทรงตั้งใจบำเพ็ญกำลังจะถูกขัดขวางและพระราชปณิธานอาจไม่สำเร็จ พระองค์จึงต้องเสด็จกลับเข้าพระราชวังเพื่อหาทางออกในสถานการณ์คับขันนี้ สติปัญญาและอธิษฐานบารมีจากพระมเหสี คำทูลถามและข้อสงสัย การเสด็จกลับพระราชวังอย่างกระทันหันของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช สร้างความผิดปกติให้แก่พระมเหสีเป็นอย่างยิ่ง พระมเหสีจึงทูลถามถึงสาเหตุที่ต้องยุติพิธีและเสด็จกลับมาก่อนเวลาอันควร เมื่อพระองค์ทรงเล่าเหตุการณ์ที่แม่ทัพพม่าแสดงอภินิหารอันน่าอัศจรรย์ให้ฟัง พระมเหสีมิได้ตื่นตระหนก แต่กลับถวายสติปัญญาและทางออกที่อิงอยู่บนพื้นฐานของธรรมะและพระราชปณิธานอันบริสุทธิ์ การทดสอบด้วยสัจจะอธิษฐาน พระมเหสีทรงให้สติโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะสร้างพระใหญ่เพื่อปรารถนาการเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า จากนั้นจึงถวายคำแนะนำอันชาญฉลาด ให้พระองค์ใช้เบ้าหลอมทองที่เตรียมไว้เป็นเครื่องพิสูจน์บารมี โดยให้ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระองค์ไม่ต้องตกพระทัย หากพระองค์ทรงปรารถนาจะสร้างพระใหญ่ เพื่อจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้าแล้ว ขอให้พระองค์ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อเบ้าหลอมทองนั้น หากคำปรารถนาไม่สำเร็จ ผลจะพ่ายแพ้ไปกับเบ้าหล่อ แต่ถ้าความปรารถนาจะสำเร็จ ขอให้เบ้าหลอมทองมีอาการเย็นและไม่ให้หนักเหมือนเวลาจับหมวกใส่หัว คำแนะนำนี้เป็นการเปลี่ยนจากการเผชิญหน้าด้วยอำนาจทางโลก สงครามหรืออิทธิฤทธิ์ไปเป็นการยืนยันอำนาจแห่งบุญบารมี และความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อได้ฟังคำเตือนสติจากพระมเหสี พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชก็ทรงได้สติคืนมา จึงเสด็จเข้าห้องพระ สักการะเทวดา และตั้งสัจจะอธิษฐานตามคำแนะนำอย่างหนักแน่นและแน่วแน่ การแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาและอิทธิฤทธิ์แห่งธรรม การอธิษฐานเพื่อการพิทักษ์ธรรม ในคืนวันนั้น พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชทรงตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างแน่วแน่อีกครั้ง โดยอ้างถึงพระราชปณิธานอันบริสุทธิ์ทั้งสองประการ คือการได้เป็นพระพุทธเจ้า และการได้รับชัยชนะในการสู้รบครั้งนี้ แล้วจึงขอให้เทพเจ้าและเทพารักษ์จงช่วยเป็นสักขีพยานและบันดาลให้กองทัพพม่าทั้งหมด รวมทั้งช้างและม้าจงหลับไหลในขณะที่พระองค์เสด็จไปเยือนค่าย เมื่อทรงตั้งพระทัยอย่างหนักแน่นแล้ว ก็เสด็จออกจากพระราชวังพร้อมกับทหารสนิทเพียงคนเดียว เมื่อเสด็จไปถึงค่ายของกองทัพพม่า ปรากฏว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงตามคำอธิษฐาน คนและสัตว์ทั้งค่ายต่างพากันนอนหลับหมดสิ้น โดยไม่มีผู้ใดรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชทรงมั่นใจในอำนาจแห่งธรรมที่ทรงบำเพ็ญ ทรงชักดาบออกมาเพื่อจะตัดคอของกษัตริย์พม่าและแม่ทัพทั้งสี่ที่กำลังหลับไหล อย่างไรก็ตาม ด้วยสติที่ระลึกถึงพระราชปณิธานว่าตนเองกำลังบำเพ็ญเพียรปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า การกระทำบาปด้วยการฆ่าคนเช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่จะกระทำมิได้โดยเด็ดขาด พระองค์จึงตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการแก้แค้นเป็นการประทับตราที่สื่อความหมายแทน เครื่องหมายกากบาทแห่งสันติ พระองค์ทรงปรึกษาทหารสนิทถึงวิธีที่จะทำให้กษัตริย์พม่า และแม่ทัพรู้ว่าพระองค์ได้มาถึงค่ายแล้ว แต่ไม่ได้ทำอันตรายใด ๆ ทหารจึงแนะนำให้ใช้ปูนปู่ ซึ่งเป็นปูนที่เชื่อกันว่ามีอานุภาพและผู้คนเคารพในสมัยโบราณ ผสมน้ำแล้วนำไปทาเป็นรูปกากบาทที่คอของกษัตริย์พม่า และแม่ทัพทั้งสี่เพื่อเป็นเครื่องหมาย หลังจากนั้นจึงเสด็จกลับพระราชวังอย่างเงียบเชียบ เมื่อกษัตริย์พม่าและแม่ทัพตื่นขึ้น ต่างเห็นรอยปูนรูปกากบาทที่คอของตนเอง และต่างฝ่ายต่างปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำ จึงได้ข้อสรุปจากการสันนิษฐานว่าต้องเป็นฝีมือของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชอย่างแน่นอน ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการแสดงถึงอำนาจเหนือกว่าและเมตตาธรรม ในเวลาเดียวกันจึงตัดสินใจปรึกษาหารือเพื่อทำสัญญาความสงบแทนการทำสงคราม สันติภาพและอนุสรณ์แห่งสัมพันธไมตรี การเปลี่ยนแปลงจากศัตรูสู่มิตร หลังจากเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น กษัตริย์พม่าและแม่ทัพทั้งสี่ได้ตัดสินใจเดินทางไปยังพระราชวังของลาวตามคำเชิญของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช เพื่อปรึกษาหารือเรื่องบ้านเมือง การพบกันครั้งนี้ได้เปลี่ยนความสัมพันธ์จากความเป็นศัตรูให้กลายเป็นสัมพันธไมตรีที่แน่นแฟ้น ทั้งสองพระองค์ได้ทรงทำพิธีกินน้ำสาบานร่วมกัน และให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีความซื่อสัตย์ต่อกัน หากฝ่ายใดขาดเหลือสิ่งใด จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จนเต็มความสามารถ เป็นการยุติสงครามและสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น การเฉลิมฉลองปัญญาของพระมเหสี หลังจากสถาปนาความสัมพันธ์ฉันมิตรแล้ว กษัตริย์พม่าทรงทูลขอให้พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเปิดเผยความลับของปูนที่คอ ซึ่งทรงสันนิษฐานว่าเป็นวิชาอาคมหรือคาถาใดๆ พระองค์จึงทรงชี้แจงว่าปูนนั้นเป็นเพียงเครื่องหมายธรรมดา และการที่พระองค์รอดพ้นจากภัยสงครามมาได้นั้นไม่ใช่เพราะอาคมใดๆ แต่เป็นเพราะสติปัญญาและคำเตือนสติจากพระมเหสีเพียงเท่านั้น ด้วยสำนึกในบุญคุณของพระมเหสีผู้เป็นผู้ให้แนวทางอันแยบยลจนเกิดสันติภาพครั้งนี้ กษัตริย์พม่าจึงขออนุญาตให้ช่างแกะสลักรูปของพระมเหสีไว้คู่กับองค์พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งสัมพันธไมตรี และพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชก็ทรงอนุญาตให้หล่อพระพุทธรูปของพม่าขึ้นอีกหนึ่งองค์ ไว้เป็นคู่กันณวัดหินแป มหาปาฏิหาริย์แห่งองค์ตื้อและบารมีที่ไม่สลายตลอดประวัติศาสตร์ พระเจ้าองค์ตื้อไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักฐานทางศิลปะและสถาปัตยกรรม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อและความอัศจรรย์ ที่สามารถยืนหยัดต่อต้านความพยายามทำลายล้างครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางกองไฟอันโหมกระหน่ำได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ตอกย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์และบารมีธรรมขององค์พระ ภัยพิบัติจากการรุกรานที่วัดองค์ตื้อเผชิญตลอดช่วงเวลาหลายศตวรรษ อาณาจักรลานช้างและเมืองเวียงจันทน์ต้องเผชิญกับภัยสงครามและการรุกรานจากอาณาจักรเพื่อนบ้านหลายครั้ง ซึ่งวัดองค์ตื้อมหาวิหารที่ประดิษฐานพระเจ้าองค์ตื้อก็ตกเป็นเป้าหมายของการทำลายล้างทางวัฒนธรรมและศาสนาหลายครา ครั้งที่หนึ่งการรุกรานจากพม่าพุทธศักราช 2127 ในรัชสมัยของพระเจ้าสุรินทร์ลือชัย กองทัพพม่าได้ยกเข้าตีเวียงจันทน์และทำการเผาทำลายเมือง พร้อมทั้งทรัพย์สมบัติอันมีค่าอย่างหนักหน่วง วัดวาอารามหลายแห่งถูกทำลายเสียหายอย่างรุนแรง ซึ่งวัดองค์ตื้อก็เป็นหนึ่งในนั้น แม้แต่สิ่งของมีค่าและวัตถุทางศาสนาก็ถูกขนย้าย หรือถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก ครั้งที่สองการรุกรานเพื่อยึดทรัพย์พุทธศักราช 2322 ในรัชกาลของพระเจ้าสิริบุญสาร เกิดการยึดวัตถุโบราณ สิ่งของมีค่า เงิน แก้ว และสมบัติของพระศาสนาไปเป็นจำนวนมหาศาล โดยมุ่งเน้นการเอาทรัพย์สินที่สั่งสมมา ครั้งที่สามการทำลายล้างครั้งใหญ่ จากสยามพุทธศักราช 2370 ในรัชกาลของเจ้าอนุวงศ์กองทัพสยามได้เข้าโจมตีเมืองเวียงจันทน์เป็นครั้งที่สอง และมีการเผาทำลายเมืองอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงและนำไปสู่การเกิดมหาปาฏิหาริย์ขององค์พระ ปาฏิหาริย์เหนือเปลวเพลิงในพุทธศักราช 2370 องค์พระปฏิเสธที่จะสลาย ในช่วงการทำลายล้างครั้งใหญ่ในพุทธศักราช 2370 ซึ่งเป็นช่วงที่เมืองเวียงจันทน์ถูกทำลายจนแทบไม่เหลือสภาพเดิม ได้เกิดความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำลายพระเจ้าองค์ตื้อ และด้วยความเชื่อว่าองค์พระพุทธรูปทองสัมฤทธิ์ขนาดใหญ่นี้คือสิ่งรวมจิตใจและสัญลักษณ์แห่งความขลังของชาวลาว ความพยายามทำลายด้วยไฟ การรวบรวมเชื้อเพลิง มีการระดมไม้ และวัสดุไวไฟจากบ้านเรือน และวัดวาอารามที่ถูกเผาทำลายแล้ว นำมาล้อมรอบองค์พระเจ้าองค์ตื้ออย่างหนาแน่นและสูงท่วม ขนาดและความร้อนของเพลิง เมื่อมีการจุดไฟ กองเพลิงได้ลุกโชนอย่างรุนแรงและแผ่ความร้อนสูงเกินกว่าจินตนาการ กองฟืนมีความสูงประมาณ 30 เมตร เปรียบเสมือนภูเขาไฟขนาดย่อมที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อหลอมละลายองค์พระพุทธรูปทองสัมฤทธิ์ให้ไหลไปตามพื้นดินตามวัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมายชัดเจนคือการทำลายเนื้อวัตถุของพระพุทธรูปให้หลอมละลาย และทำลายขวัญกำลังใจของผู้คนให้สิ้นหวัง ผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ ท่ามกลางเปลวไฟที่โหมกระหน่ำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้น 1. องค์พระไม่หลอมละลาย แม้ว่ากองไฟจะร้อนแรงและสูงถึง 30 เมตร ซึ่งเพียงพอที่จะหลอมละลายทองสัมฤทธิ์ได้ แต่องค์พระเจ้าองค์ตื้อกลับไม่ได้รับความเสียหายทางโครงสร้างใดๆเลย และไม่หลอมละลายตามที่ผู้ทำลายตั้งใจไว้ 2. หลักฐานเดียวที่เหลือ หลักฐานเดียวที่แสดงว่าพระองค์ได้เผชิญกับความร้อนคือการเปลี่ยนสีของผิวองค์พระ จากเดิมไปเป็นสีเข้มขึ้น อันเนื่องมาจากปฏิกิริยาเคมีจากความร้อนสูง เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ซึ่งยืนยันถึงอานุภาพแห่งบารมีธรรมที่ปกป้ององค์พระไว้เหนือกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ จึงเกิดเป็นคำกล่าวอมตะที่ยังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้ เปลี่ยนได้แต่สีบารมียังคงอยู่ ปาฏิหาริย์นี้เป็นข้อพิสูจน์อันทรงพลังถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าองค์ตื้อที่ทำให้องค์พระยังคงยืนหยัด เป็นสัญลักษณ์ที่ยืนยงแห่งความศรัทธา และเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความอดทน ความเมตตา และความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาที่ไม่อาจถูกทำลายได้ด้วยอำนาจทางโลกตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของประเทศลาว พระเจ้าองค์ตื้อจึงไม่ใช่เพียงแค่พระพุทธรูปทองสัมฤทธิ์ขนาดใหญ่เท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาอันบริสุทธิ์ พระปัญญาอันเฉียบแหลม และอานุภาพแห่งบารมีธรรม ที่สามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรและอยู่รอดปลอดภัยท่ามกลางกองเพลิงแห่งสงครามหลายต่อหลายครั้ง ความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ตื้อจึงได้รับการยกย่องและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลาวมาอย่างยาวนาน เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ และจิตวิญญาณที่ยังคงความยิ่งใหญ่และสง่างามเหนือกาลเวลา